ในที่สุดคนหล่อก็มีวันหยุดแล้วสินะโกชิสรุป live patch wuwa 2.8 ฉบับ Romkungan มีตัวละครใหม่ collab จาก Blue Archive ชื่อว่าสกาสกิริ chisa โว้ย
ตูไม่ได้ชื่อริโอ
เป็นคนสวยน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นพกอาวุธเป็นกรรไกรที่เธอพกติดไว้จะได้ไม่ห่างเรา แถมคนสวยเข้า collab ไปทั่วทำตัวน่ารักมั่วซั่วทุกที่แต่ไม่มีที่ไทย ตู้ chisa จะมาพร้อม rerun น้องฟีบ ส่วนครึ่งหลังจะเป็นพะโล และนายหญิงตระกูลฟิสเลียส พร้อมกับบูชิลิงที่มาเป็น4ดาวในตู้ครึ่งหลัง skin คนหล่อเนื่องในโอกาสวันหยุดไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมสวยเฉียบหล่อปิ๊งอยากช่วงชิงวิ่งไปเติมที่อีรอสเตอร์กับเนื้อเรื่องในเมืองใหม่2 phase ซึ่งธีมเมืองจะเป็นธีมญี่ปุ่นและความโรแมนติกแบบญี่ปุ่นแต่ก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่ารอบนี้แก๊งภรรยาหลวงของเราก็มาด้วย กิจกรรมแจกเพชรและเม็ดสุ่มตามปกติ บอสโซเวเรนลงโฮโลแกรม ดูด Echo ได้พร้อมกันหลายตัว เสริมระบบแนะนำ eco ใหม่ ระบบบอกของขาดเหลือสำหรับอัพตัวละคร เพิ่มโหมด mute เกมตอนสลับจอ ปุ่ม restart ตอนเราลง challenge หรือโฮโลแกรม ปรับแสงเงาและ ray tracing ทำให้เกมสวยขึ้น และท้ายสุดยินดีด้วยสำหรับคนที่รอภาษาไทย นั่นก็เพราะว่าอาจจะยังนะครับ